สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกตาพาเพลินนะคะ วันนี้นะคะ เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาเยี่ยมเรานะคะ
เฮ็ดเองบ่นี่
แม่ฮันนี่นะคะ
นะคะเนาะถ้าใครสน
มันทำประทานแล้วอยู่
ใครสนใจช่างไฟก็ติดต่อได้นะคะนี่ค่ะแต่เจอสภาพนี้นะคะ
บอแม่ ตอนแรกอันตอนแรกมันบ่มี
มันประทานแล้วอยู่
ว่า
มันบ่มีไฟกับน้ำเนี่ย
มันมันบ่มีอุปกรณ์อีหยังนะ
อ๋อ
อ่า
ก็เลยเบื้องต้น
แม่นเขาบ่มีอุปกรณ์อีหยังอะนะ
แมน
อ๋อ
เขา
ทั้งคุณกับ
เอิ้นว่า
บ่มีเครื่องมือ
อ่ะ
ทั้งคุณก็คือแล้วแล้ว
แม่น
แมนแล้วแหละเป็น
โอ้
อันนี้ใช้ได้
ไฟเลย
แล้วแล้วโอ้ได้แล้วนะคะ
แล้ว
แจ้งบ่มาแต่คุณแม่เหลียวเห็นแจ้งบ่
เออ ฮะ แจ้งอยู่คักเด้
อ่าพักมันว่า
มันก็บ่ไกลเนาะนี่
ว่าไง
นั่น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 
เฮาผู้ใด
น่ะสิเห่าผู้ใดเห่า
จ้ะ
จัก
เห่ารถสีเหลืองรถสีส้ม
ยังส้มไหนเด้อแม่เด้อ
เจอยัง
อ่าอ่านี่นะคะเตาแก๊สนะคะ
เพราะ วันนี้ค่อยจะพัฒนา
เดี๋ยวนะคะนี่ค่ะ อุ้ย มาโซนนี้ก็น่ารักเนี่ย
อะไรคะ
เนี่ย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 
ครับอ่างแยก
โอ้
อ่างแยกกุชชี่จ้ะ
โอ้โห นี่อ่างอาบน้ำ
น้องมุกตา
อ่างน้องมุกตาเหรอเนี่ย
แม่
ครับ
มุกดาเหรอ
มันเล่นเนี่ยมันอยากเล่น
โอ้ยเนาะฮะเนี่ย
อันนี้คือเราต่อเติมเอง
ห้องน้ำห้องครัวเจ้าขนาดโอ้คนเฮ็ดคามตัวเนาะ
แมน แมนแม่คักอยู่เด้อ
เอ้า ผู้ใดส่องออกมาเนี่ย
เอ้า
ได้
เอ้าผู้ใดส่องออกมาบ่นะ
อ่าคุณยายมาเล่นด้วยเลย
โอ้ยมา
อันนี้ทางใน
ในเอ้ามีห้องอีกมีห้อง
ครับ
เล็กอีก
สองห้องแมน
ครับ
อ๋อ หลายห้องก็เจ้าไปเจ้าบ่อันนั้นประเทศห้องนอนบ่นะ
อันไหนบ่อันแห่งห้องแต่งตัวออกมา
บอ
บ่อัน
ก็ได้แม่
บ่อันอันแตะก่อนในความคิดของเพิ่นนะ
อ๋อ
ก็จะเป็นห้องนอนเพื่อนเหรอ
ความคิดของเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดห้องนอนน่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออเพราะว่าอันนี้สิเป็นห้องนอนเพิ่นก็สิว่าจังซั่นน่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดประตูนี่นะ
อ่า ครับแต่ว่าผมจะผมจะบอกเพื่อนว่าเอาประตูออกมันเครื่อง
แมน มันมันเกะกะ
มันมันเกะกะพื้นที่ตรงนี้ไหม
แมน
เพราะว่าเพื่อนบอกว่าขนาดพวกโตคือบ่ปาดอันนี้ออกแล้วก็เอาประตูมาใส่ทั้งที่เพื่อนว่าแต่
อืม
อ่ะ
ว่า
บ่
บ่ดีกว่า
บ่ดีกว่าอันนี้หันพอดีแล้ว
อืม
ถ้าว่าสิหันก็คือปิดโซนทั้งนั้น
ครับ
เอาไปกันเอียงไว้ก็ได้ทั้งนั้นเนาะเออ
อ่า
อ่า
เพราะว่าอันนี้เฮาก็สิปล่อยโล่งเลยเพราะว่ามันบ่อีหยังอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
หนูว่ามันเกะกะอยู่ในแม่เพราะส่วน
แม่น
เฮาเฮาต้องใช้พื้นที่ตรงนี้พร้อม
นี้ ส่วนนี้เราเรามาตั้งโต๊ะก็ได้ไหม
แม่นแม่นแม่น
แม่น
เอาโต๊ะมาตั้งไหม
แม่น เออแม่น
มันจะ
เฮาสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้
อ่า
เพราะว่าตรงนี้มันเสียนั่นเนาะมันเครื่องเนาะว่า
ได้พร้อม
แมนแมน
ง่ายๆว่ามันเครื่อง
แมน
และอีกอย่างหนึ่งเฮานอนเฮาหยังมันก็ยากนะ
ชุดเครื่องนอนอันอันนี้คือนอนซ้ำซ่ายังบ่ขนมา
อืม อ๋อ
จ้า
ก็ก็ก็พอดีอยู่
ครับ
แม่นแม่มันจะอยู่อยู่เด้
ก็พอดีก็พอไปได้อยู่เด้
อืม
เดือนห้าร้อย
โอ้เท่าไหร่ก็อยู่โลด
อืม
ของพ่อแม่พักกี่ใส่ซะ
แม่เขา
แม่
อยู่ทางในพุ่นแล้ว
อยู่ทางไหน
อยู่ทางในพุ่นก็
อืม
ก็ก็สมโตแม่อยู่แล้วสมสมสมอายุสมอายุ
อ๋อ
อืมเพื่อนก็สมอายุ
จ้า
ไปเบิ่งแล้วก็สิสมอายุอันล่ะ
สมอายุ อันนี้แม่อันนี้ใส่ว่าเนี่ยอันนี้
ใหญ่โตใหญ่โตมโหฬาร
อันนี้ก็สมอายุพวกหนูเป็นว่าเนี่ย <laughs> ตายแล้วนะ
เอออันนี้สมอายุ
ก็ขอบคุณมากๆค่ะโอ้ย
นี่สมอายุสมอายุไม่ต้องไปคิดเยอะ
หนูยังบ้านๆค่ะ <laughs> ใส่สีใส่สีไรสด
ก็เราอายุขนาดนี้แล้วก็อยู่ขนาดนี้ไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ
แมน
แมน
ถ้าเรามีกำลังก็เป็นตัวของเราเองแล้วค่อยสร้างใหญ่ๆก็ได้นะคะอันนี้เราอยู่
แมนแม่แมน
ครับแมนถูกต้อง
พอตัวเราเนาะ
แมน
เออเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
ครับแมนถูกต้องแม่
แมน
แม่อายุหลาย
ว่าถูก
จ้า
แม่ก็สิใหญ่กว่าแน่จังหน่อย
อ่า
จ้า แมนอยู่ เฮาพ่ออยู่ได้ก็พอแล้วณตอนนี้อ่า
แม่นแต่แต่แม่ก็อยู่แบบ ก็บ่ต่างกับสุดโตดอกแต่ว่ามันก็กว้างหน่อยจักหน่อยนึง
อืมไม่อยู่ไม่อยู่ผู้เดียวอ่ะ
ครับ
อยู่อันกับยายโจกับโจสิมา
อ๋อโอ้สามคนหมดเลย
อ๋อ
ก็สามคนก็สองห้องนอน
อืม อ่า
ครับ แมน
นั่นล่ะมันก็ถ้าอยู่หลายคนมันก็สิแคบอยู่
ครับ
แต่อยู่น้อยคนก็หรืออยู่ผู้เดียวก็กว้างแต่อยู่หลายคนมันก็สิแคบ
แมน อ่า จ้า
กลับไปเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
นั่นน่ะ
กะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจังแวะไปเรียนนะแม่
แล้วก็ไปเรียนเออนั่นล่ะ
อ่า
อยู่ไส
อืมมื้อนี้ก็ฮะอยู่
อยู่บ้านไหน อยู่ตรงไหน
เดี๋ยว
หัวน้ำเที่ยง
อ๋อ
อยู่หัวน้ำเที่ยง
เดี๋ยวเขาจะไปเรียนนะแม่
อืมเดี๋ยวไปเล่น
อะไรอะไรอยากทักทายเหรอจ๊ะ
<laughs>
อุ้ยพอนะ ตรงนี้ละไฟเลยจ้ะไฟนั่น
จ้า
ต้องเสียบปลั๊กเอาบ่
แมน
แมน
อืมพอนะ
มามือแรกบ่ได้มีไฟเลยเด้
อืม
ทุกเพิ่งมาเดินไฟมือที่สองที่สามเนี่ย
โอ
เขาก็ไม่เรา
้ย
ไม่ได้เอาเบิดเลย
แบบนี้มันกันท่านี้มันก็อยู่บ่ได้บ่มีไฟเนาะ
กับ กับน้ำ
เอามันมันมัน อาศัยมันใกล้เออ
เนาะ ขนาดของน้ำยังมีที่ฉีดสูดเลย
โอ้ยอะไรจะรู้ขนาดนั้น อันนี้ยังไม่มีขนาดนั้นเลย โอ้ยนี่สวนยางนี่คักแท้นี่
มาแม่มาหาหน่อไม้ไหม
โอ้ ยนั่นนั่นน่ะ
คือเปียกว่ะ
บัดอาย้ำเฮ็ดอยู่ค่ะเพิ่นบอก
บ่
แมน
มีบ่
แมนมี
เห็นอยู่ค่ะก็มี
อืม ผ้าออก
แล้วก็มีเห็ดอย่างบู้นี่อยู่อยู่นี่ออกบางยาเนี่ยมันหนูไปเบิ่งค่ะ
เฮ็ดอันนั่นเฮ็ด
กินได้ปะ
เฮ็ดหัวหญ้าเฮ็ดอันหยังหั่นน่ะ
กินบ่ได้
บ่
แม่ว่ากินบ่ได้
อ๋อดีแล้วเสือที่ทำบ่เก็บมา
นั่นแหละ
พริกผักหยังขนาดนั้นก็มาเก็บเอาได้เด้
อ่า
ป๊าด
อ
มาเบิ่งไหมแม่
พักพุ่นนะ
เออของเจ้าของสวนเพิ่นปลูกไว้หอมก็มี
โอ้ ย
ก็คือแบบว่าเฮาบ่ต้องยากนะ บ้านก็มีให้เช่าผักก็มีให้กิน <laughs> ไง โอเคอยู่เด้
ออกมาเฮากินได้แล้วนี่
แม่นครับผม
แมน
โอ้นี่แก้วมังกร
กินได้ผู้ใดมากินก็ได้
เจ้าของที่ก็คักอยู่เด้ อันไหนที่เฮาว่าบ่โอเคบ่หยังก็
มันอันเดียวกันบอกกับสองคน
แม่น อันเดียวกันแม่
แม่นเบิดนี่
ที่เพิ่นเบิดนี่
เบิดฮอดหู
ที่หมดเลยเนี่ย
ปา
เออ
แล้วเพื่อนหลังนั้นเขาอยู่เองบอก
อ่ะ
แม่นมันอยู่เอง
เพิ่นอยู่เอง
อืม โอ้ อันนี้อันป้าต้นพริกต้น
เป็นหมากหมดแล้ว
ใบแมงลักพุ่นน่ะต้นพริกก็เป็นหมากแล้วพร้อม
จ้าเป็นหมากหมดแล้ว จ้า
ครับ
อันนี้น้ำนี่คุณต่อมาแม่นบ่
ครับแม่น
เมื่อวานนี่เนี่ย
ตอนแรกเมื่อวาน
ตอนเมื่อวานเนี่ย
อ่ะเป็นว่าที่บ่ได้ไปหันไปว่าต่อน้ำต่อไฟ
ครับแม่น
แมน
อันนี้ก็ค่อยอยู่เอ๊ะว่ะ เพิ่นคือบ่มายกขยะซอยเฮาเนาะว่ะเฮาก็ค่อยค่อยอยู่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
อ่า
ก็ต่อน้ำต่อไฟ
เมื่อวานนี่ต่อน้ำต่อไฟเขาเฮือน
ให้มันแล้วเพราะว่ามามาเมื่อแรกแม่ไปอาบน้ำพุ่น
อืม
สามพ่อแม่ลูกกลางคืนไปย่างไปอาบพุ่น
อืมอันนี้ก็ฟ้าวเฮ็ดมันแล้วเพราะว่าเฮาสิมีงาน
อ่า แมน
คืออันอันนี้นะเพิ่นสิให้อันกั้นอัน กั้นแสลม
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าที่นี่ถ้าเพิ่นนอกเราอยู่ผู้เดียวเราก็ยังเฮ็ดบ่ได้เนาะ
ครับผมเอิ้นเอิ้นผม
คือบ่เอิ้น
บ่มันยังบ่แล้วก็ยังยัง
ก็ได้ อ่าขั้นขนาดนั้นจะเอิ้นผมก็ได้
อ่าอ่า
นั่นล่ะกันให้สุโตเฮ็ดแล้วแล้วเฮาสิมาเอิ้น
อ่า เอิ้นเลิศ
เพราะว่าผมเหลือปักปักก็อยู่แค่บ่กี่จุดเองเพราะว่ามื้อนี้บ่ผมก็
เพราะว่า ทุกเรื่อง มานี่โน่นนี่นั่น คือเฮาบอกลุงแล้ว
อืม
ว่ามาก่อนโน่นนี่นั่นนะยันหลายๆคนว่าเฮาบ่ซอยลุงทางพุ่น
อืม
แม่นเพราะ
ลุง
เอออันนี้ก็สิมาเอิ้นอยู่เพราะว่า
ว่า
อ่า
อัน
ครับ
ขึงแสลมเนี่ยมันต้องใส่หลายคน
แม่นเอิ้นโลด
อ่าเอิ้นเลย
นั่นแหละ
เอาเบอร์โทรมันมา
ผมไปไป
มันจะเอาเบอร์โทรให้
ปั่นจักรยานมาใช่แป๊บเดียว
อ่าออกกำลังกาย
พอมาอัน
อ่า
จักเพิ่นสิขึงมื้อใดจักเพิ่นสิได้ลักมาจากไสก็ยัง
อ่า
จ้า
บ่จักถ้าว่าเพิ่นได้ลักมาแล้ว
เห็นบ่ เนาะ
แม่น
ก็สิมาเอิ้น
ครับผม
จ้า
แม่น
เพราะว่ามันต้องดึงหลายคน
แม่น
อันนี้คือแม่แม่แม่กลับมาบอกแล้ว
นั่นแหละ
แม่น
ว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเอิ้นเอง
จ้าจ้า
อืมนั่นแหละสิเอิ้นเพราะว่ามันต้องใส่หลายคนดึงเพราะว่ามันต้องใส่มันตึงเนาะเพราะว่าดึงอ้อมหัน
เห็นบ่ ครับ
อืม
เห็นป้าแตนอาม่าเมื่อวานนี่สลัมสามสามมัด
อื
สามอัน
มใหญ่เติบเลยน่ะ
อ๋อครับ
อืมก็หลายเติบแล้วเฮ็ดอยู่คนเดียวบ่ได้เด้
ใหญ่เติบเลย
ครับ
แม่น
อันนี้น่ะ
แฮ่งบ่มีห่มเนาะเป็นแต่เป็นลมแท้
ก็แวะมาบอกกล่าว
ครับ
<laughs> มีแต่แดดอยู่หั่น
เพื่อว่าสิได้อันเคลียร์งานกันว่าเฮาอยู่นี่เป็นหยังคือบ่เอิ้นกันคือบ่บอกกัน
อ่ะ
แม่นแม่นแม่น
จ้า
เออแล้วอยู่นำกันแบบใดคือบ่เว้ากัน
อ่า
แม่นถูกต้อง
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แม่นแม่
เป็นการที่ว่า
เป็นคำถาม เอฟ ซี
แม่น
เออบ่ว่าอันนี้สมมุติว่า อันฮะอันยายบ่มาบอกเนาะเอายายยังคือบ่ไปบอกกันนะคะทั้งนี้ก็ว่าหนูบ่จักบ่มีไผมาบอกว่า
อ่า
อ่า
อันนี้ก็มาบอกมาเว้าให้รู้จักกันว่า
อ่าได้แม่
แม่นเพราะว่าเราก็เข้าไป
ถึงบางบางเทื่ออาจสิบ่ได้มาบอก ก็ส่องเบิ่งเอ๊ะเขาเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะยุ่มยับยุ่มยับก็ไปโลด
จ้า
เพราะว่าเขาก็เข้าไปดูอยู่เข้าไปก็เขาก็เข้าไปถามอยู่ว่าอ่ามีหยังให้เฮ็ดซอยบ่
อ่า
เออนั่นแหละ
อ่า
คันนั้นคันมีหยังให้เฮ็ดซอยก็ให้อันเอิ้นโลด
นั่นแหละอืมอืมนั่น
แม่น
แม่น
แหละก็เลยมาเว้ากันไว้เนาะ
จ้า จ้าแม่
เพราะว่าเบอร์อีแม่เขาก็มี
เออ
นั่นแหละก็คืออันตอนนี้หาสิโตเฮ็ดอันนี้โลดมื้อนี้หั่น
ครับ
จ้า
เพื่อเพิ่นอันนี้ก็สิเข้าไปเบิ่งเพิ่นก่อนว่า
อ่า
เพิ่นไปซื้อไม้มาอันแล้วบ่ไม้ละครัวอะไร
อ่า เป็นจังไดก็บอกเลยเด้อแม่เด้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเอิ้นนะ
อ่า
นะคะเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้
อัน
คร
นะ
จ้า
ับ
คะนี่ก็สวัสดีนะคะนี่ก็มาบอก
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
กล่าวเล่าสิบกันนะคะมีงานหยังก็สิมาเอิ้นกันเนาะเนาะ
ค่ะนะคะขอบคุณแม่ฮันนี่นะคะที่
นะครับผม
นะคะรักเรียนดูครอบครัวเราเหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะ